เฮ้ยเฮ้ยเต็มเลยเต็มเลยข้างล่างซ้าย มันเห็นเราแล้วปะวะ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม PUBG Mobile นะครับ ผมแนะนำร้าน Reload Game วิธีการเติมใช้เพียงแค่เลข ID และชื่อตัวละครของเรานะครับ จากนั้นแอดไปที่ ID Line @reloadgame อย่าลืมตัวแอดนะครับ หรือทักไปที่เพจ Facebook Reload Game จากนั้นเลือกแพ็กเกจที่เราสนใจ แล้วก็รอ UC เข้าตัวเลยนะครับ อย่าลืมร้าน Reload Game บริการเติมเกม PUBG Mobile UC ราคาถูกกว่าเติมเอง เติมง่ายตอบไว ปลอดภัย บริการ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ รีบไปเติมกันเลย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง stolas channel นะครับผม โอ้ RP 100 ไม่แปลกครับ อันนี้เริ่มช่วงท้ายซีซั่นแล้วเนาะ เราลงไหนดี ลองลงโพชินกิดูนะครับ ไม่ค่อยได้ลงเลยเนาะ น่าจะมีสักตี้ครับ ลงมองนี่แหละ หน้าเมืองครับ เราจะได้หนีง่ายๆหน่อยเนาะ <laughs> ใกล้ถึงแล้วจ้า ไปครับ ว้าว สองตี้ สามหรือเปล่า เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆนั่นไงสาม โอเคเราลงตรงนี้อ่ะดีละ ตีนี้ไม่น่าจะงัดนะครับ ตีนี้น่าจะลงโซนบ้านเรียงเนาะ เราจะลงนี่แหละ เซฟตัวเองด้วย ปาดปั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 ด ชวบชั้นสองพอดี ไป โอเค คานไปดีเพื่อน เราจะได้ซ้ำ โดดออกหลังบ้านตัวหนึ่ง ฮิฮิว แขนละสิ แขนละสิ แขนก็ตามมาล้างแค้นเพื่อน อุ๊ย นั่นไง โอ้โหบาโดนเลย อุ้ย กระสุนหมด เฮียเบอร์เนี่ยฮะ เฮียเบอร์ เล่นเล่น เล่นแล้วลืมดูกระสุน ตายแล้ว โอเค มาเลย รู้จักพ่อหลวงบุ๊กเหรอ โอเค ได้คูณ4ไหมครับ ถอดออกก่อนอย่าเพิ่งใส่ น้องบอทมาหลังนะ บอทคนวะนะ บอทครับบอทเข้าบ้านไปเพื่อน ไม่เข้าอ่ะ โอเคขอบคุณครับ กระสุนเหลือแม็กเดียวนะ โอเคดันซ้ายไปดีกว่าครับ นั่นไง เห็นแล้วมั้งน่ะ สวยแล้วสวยแล้ว โถ่เอ้ย ไม่น่าลั่นจังหวะแรกเลยครับ ชุบเรียบร้อยอะ เคลียร์บ้านหลังนั้นนะบ้านกลางเนาะ อ้อมไปหลอยกันดีกว่า ต้องเปลี่ยนปืนนะครับ ศูนย์น้อยเกินไปเนาะ16 นัด นั่นไงเห็นละเห็นละเห็นละ นอนนอนนอน เอามันหนีว่ะ อ๋อไปขึ้นตึก3ชั้นนะครับ โอ๊ยตก บันไลแล้วจ้ะ อยู่ข้างกันเลยอะ โอเคยังไม่รู้ยังไม่รู้ ถอยไปถอยไปเห็นแล้ว โอเคสวย น็อก2ครับแต่คนละตี้นะเอาไปไหนแล้วอะ เก็บปืนหน่อย โอเคโอเคครับ เอา เอา โอเคสวย เกือบไปเหมือนกันครับ อุ้ยถ้าเขายิงหัวนี่ผมก็น่าจะ เฮียเบอร์ <laughs> เขาน่าจะชุบกันอยู่ตรงระเบียงนะครับ เหมือนเขาใส่ชุดม้าหรือเปล่า เห็นแวบๆนะสวยดีครับ ขึ้นฟาร์มกันเนาะ ค่อยเคลียร์ไปครับค่อยเป็นค่อยไป ผมนะ <laughs> เขาน่าจะยิงติดไอเนี้ยไม้นี้หรือเปล่า อุ้ยน้องบอท2ตัวเลยนะ ป๋าครับเก่งกับบอทครับเก่งกับบอท ว่าแต่เลดโซนเมื่อไหร่จะหมดนี้อ่ะ ที่นี้ไม่ใช่ยังไม่เคลียร์นะครับ โอ้ตัวนี้เป็นบอทเหรอ อ้าวเรายิงอ๋อ <laughs> ตายเลยนะครับ อุ้ยสกาเหรอใช้สกาดีกว่า เอาไปล่าไอ้ดรอปดีปะ เราจะได้เกาะ3หมวก3ด้วยนะครับ ขอแค่เกาะพอละตอนนี้ มันยังไม่ถึกมันยังไม่ทนมันยังไม่นานครับตอนนี้ เอาเลโซนตกเฉย เดี๋ยวค่อยกลับมาดูแล้วกันนะครับ ว้าว อ้าวไม่ดาวอันนี้คนนี่หว่า ทำไมมาอยู่ตรงนี้ได้ ไปแล้วครับจ้าเดี๋ยวโดนหลอย โอเค airdrop มาแล้วนะครับ ว้าวว้าวว้าว เราต้องขับผ่าน red zone จริงเหรอเนี่ย อ้อมขวาไปครับ เหมือนจะมีคนเลยนะผมเริ่มกระตุกแล้วนะครับ ชัดเลย ชัดเลยจ้า red zone ตกด้วยเอา กุโรซะ กระตุกยึกยึกยักยักเลยนะครับ โอ้ my god กระตุกจ้า เฮ้ย flare gun ใกล้นะเนี่ย แต่ก็น่าจะฝั่งนู้นอยู่ดีครับ โอเคไปเนียนดีกว่า ไปเนียนหล่อยเขาดีกว่าครับ ว่าแต่จะมีคนดักไหมเนี่ย โอเคค่อยๆมุดไปครับ อ๋อหมู่บ้านตรงหลุมนี้นะครับ ขึ้นเขาไปเนาะ จะได้ยิงสบายๆครับ คือตอนนี้กระตุกมากนะ เขาจะได้ยินผมหรือยังนะ ตกบนหลังคาเลยเหรอ เอ้าไหนวะ มองใดมองใด อ๋อนี่ไง ยังไม่มีคนมาเก็บเลย เอานั่นไง โอ้ต้องชนแล้ว ยาไม่มีนะครับ ชนบ้านหลังนั้นเลยแล้วกัน คือไปบนดาดฟ้าแล้วนะครับ โอเคสวย ว่าแต่เพื่อนๆเขาไปไหนเนี่ย ซ้ำก่อน ว้าวคูณ6หนักอะไรเอ่ย ต้องเอา M4 อยู่แล้วครับจังหวะนี้
Marked a location.
ปรับสโคปทิ้งคูณ4เก็บชุดมาสวย โอเคอิ่มแล้วครับ ปั๊มยาแล้วออกกันเนาะ ต้องไปเติมน้ำมันด้วยนี่ว่า วายอุ้ย ชาร์จเลย เคอยู่หลังบ้านสีฟ้านะครับ โธ่ ระเบิดนะครับอยู่บนหลังห้องน้ำละตอนนี้ จะโดนปะเนี่ย เขาถือระเบิดอยู่นะ โอเค เกือบไป มีคนยิง flare อีกแล้วแถวแถว mark เหลืองเนาะ เปลี่ยนรถครับ โอ้ สวยจัดน้ำมันเต็มเลยจ้า อ๋อ ไม่ใช่มาร์คเหลืองนี่ โอ้ นู่นเลย กลางวงเลยครับผม ตอนนี้คนเหลือ 12 คนแล้วครับ รวมเราเป็น 13 เนาะ เราจะได้กินไก่ไหม โอ้ มีรถระเบิดเต็มเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจอดดูบนเขาแล้วกัน อ๋อ แย่ง airdrop กันเหรอ อ๋อ นั่นไง นั่นไง สวยครับ ไปไหนแล้ววะนั่น ขับรถไปเหยียบดีกว่า หรือว่าเขายังบวกกันไม่เสร็จนะ ว้าว กระตุกจัดจัด หายเสีย เฮ้ย นั่นหรือเปล่า เห็นอะไรดำๆคุมมุมคุมมุม อ๋อ นี่ไงตี้ที่แบบ ที่เขาใช้ DP นะครับ ผมเห็นละตัวที่นอนอยู่นั่นน่ะ มันตรงนี้เพื่อน รอบนี้น่าจะโดนนะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผม ใช่ตรงนี้ป่ะวะ <laughs> จะวนอยู่งี้แหละ ก็เมื่อกี้เห็นอยู่เลยอ่ะ โอเค โอ้ย โดนหัวเราเกือบตายเหมือนกันนะครับ โอเค ไปดีกว่า รู้สึกไม่ปลอดภัยเลยครับ ไปเปลี่ยนรถก่อนเนาะ รถคันไหนดีนะ โอเค คันนี้แล้วกัน เราไปรอตรงไหนดีนะ เดี๋ยวรอวงชนนะครับ เราก็ไปอยู่กลางวงรอเนาะ แป๊บเดียววงก็ชนละ โอเค เขารถฮอก เฮ้ย รถหรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่นะ เล่นตรงไหนได้บ้างครับ ตรงกลางนั่นเลยเหรอ กลางไปครับ ผมว่ากลางไปนะ เริ่มกระตุกอีกแล้ว ต้องอยู่แถวนี้แหละครับ โอเค บนเขาลอสฮอกก็ได้ปะ ขออย่างเดียวครับ อย่าเพิ่งมีโคนนะ ชวบ โอเค ตั้งป้อมเลยครับ airdrop อยู่ไกลนู่นเลย เขาน่าจะอยู่เมืองน้ำไม่ก็บ้านหลังนี้กันหรือเปล่า น่าจะแคมป์อะครับ เราไม่มี snipe ด้วยฮะเขาแคมป์อะ โอ้โห airdrop ก็ ล่อตาล่อใจเหลือเกิน เดี๋ยวผมว่ามีคนมาเก็บแน่นอน ว่าแต่ผมจะถือ DP มาทำไมเนี่ย ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ เอาไว้เป็นปืนรองเนาะ เวลา M4 กระสุนหมดนะครับ ก็ชักเขามาใช้ โอ้วง โอเค ขับผ่านไปเอา AirDrop ด้วยนะครับ มีเขาให้เล่นอยู่ ผมจำได้ เขาสวยอยู่ครับ เก็บได้ปะเนี่ย แวบแวบ เอาอย่า MK ฮะ โอเค เนี่ยครับ เล่นเขานี่แหละเนาะ น่าจะ work น่าจะ work สบายสบายครับ เฮ้ยเฮ้ยเต็มเลย เต็มเลย ข้างล่างซ้าย มันเห็นเราแล้วปะวะ อุ้ย เจ็บ ว้าว อุ้ย ดีนะเขาสเปรย์ไม่เป็นนะเนาะ เกือบ เฮ้โดนไปนัดนึง แต่ว่ากระสุนเราก็จะหมดแล้วเนี่ย โอเคผมรอได้ เพราะว่ายางแตกหมดแล้วเนาะ รอไปครับ ดันลงไปรอดีกว่า อยู่บนเขาเกินเดี๋ยวโดนเมืองน้ำยิงนะครับ โอเค อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย นั่นไง นั่นไง เห็นแล้วซ้ายมือ อ้าว ยังขับได้อีกเหรอ เอาล้ม บักเดินไปแล้วอะครับ มันขับได้เหรอนั่นน่ะนะ โอ้ยมีรถจิ๊บอยู่ข้างหลังเขาอีกคันด้วย สวยแล้วครับ เอารักเพื่อน อุ้ยเขาจะดันขึ้นมาเหรอเนี่ย โอ้ยสวยแล้วครับกระสุนผมเหลือ30นัดเอ้า เซตสมกจะไปชุบเพื่อนนะครับ โอเครักเพื่อนก็ไปเลยเพื่อน นี่เห็นละบนบ้าน2ชั้นนะ แต่ว่าเราต้องโคบตรงนี้ก่อนนะ เอาชุบแล้วเอาชุบแล้ว สวยจัด กระสุนก็ไม่มีนะ เฮ้ยมันเคาะรถเราอะ นี่แน่อย่ายุ่งกับรถพี่ เก็บกระสุนก่อนครับ เอามีคนดันขึ้นมาเฉย โอเค หมดตี้เลยป่ะน่ะ เอาคนละตี้เหรอ เออเหมือนจะคนละตี้นะครับ มันถอยไปยังเนี้ย นั่นไง รอครับรอ เหมือนจะอยู่ตรงนั้น3ตัวเลยนะ30วิ วิ่งแล้วจ้า1ตัว ต้องเอาตัวเนี้ย โอเคนัดสุดท้ายพอดีนะ เกือบ ปั๊มยาน้ำแล้วจ้ารถก็อยู่ไกลด้วยนะ เอาวิ่งไปอีกตัวแล้ว อุ้ย โอ้โหไม่ทันจ้า คมไม่พอนะครับสวยละวงบีบวงบีบ ไปละเว้ยไปละเว้ยไปละเว้ยไปละว่ะ ชนบ้านเขาเลยนะ อุ้ยโอ้โห โอ้โห <laughs> โอ้ โหได้ที่4เลยเนี่ย อะไรครับเนี่ยล้มรัวๆเลยอ่ะ แต่ซ้ำไม่ได้นะครับ มงคล242โอเคครับสุดยอดมากสุดยอดสุดยอด เทเด โอเคใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับคำพูดคำจาไหนไม่สุภาพก็ขออภัยด้วยจริงๆครับเจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย